สวัสดีค่ะพบกับไฮโลร่ำรวยเฮงนะคะ ตัวนี้เลยขึ้นคู่ สิบเอ็ด เป็นสูตรพิเศษนะ ขนาดห้าหุ่นครึ่งนะคะ ตัวนี้นะ test งานให้ลูกค้าก่อนส่งนะคะ เล่นได้ทั้งหน้าสี่และหน้าลาย เป็นงานตาตื้นนะลูกค้าดู ตรวจไม่เจอทุบไม่เจอนะคะ เขย่าไม่เป็นก็ออกเนาะ เดี๋ยวงานแบบไหนนะคะ เรามาดูงานกันเลยค่ะ เปิดฝาดูงานกันเลยนะคะ คู่หกค่ะ สิบเอ็ดค่ะ คู่สี่ สี่ สี่ สาม สิบเอ็ดค่ะ คู่สามค่ะ คู่สี่ค่ะ คู่สองค่ะ คู่หกค่ะ คู่เอี่ยวค่ะ คู่สามค่ะ สิบเอ็ดค่ะ จะเห็นว่าไปทุกหน้านะคะ ออกคู่หกสิบเอ็ดนะ ไม่ได้ออกหน้าเดิมซ้ำๆนะคะ ตัวนี้ก็เป็นงานตาตื้นนะคะ ตรวจไม่เจอทุบไม่เจอนะคะ สนใจโทรสั่งนะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง แปด หนึ่ง ห้า สอง แปด หนึ่ง นะคะ หรือจะ add ไลน์มาได้ค่ะ แอทไฮโลเจ็ดแปดเก้านะคะ สวัสดีค่ะ